สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนจอยมาเล่นตำแหน่งอื่นบ้างเนาะเพราะว่าเบื่อ support เบื่อกลางแล้ว ก็คือมาเล่น เอ ดี เนี่ยแหละ แล้วก็มาเล่นเป็น Jinx นั่นเองนะคะมาพร้อมกับ skin Battle Cat Jinx เนาะแบบเบลแมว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 เอาแมวแมวไปเหรอ เอ้ยเดี๋ยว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 อะไรนี่ อะไรนี่เอาตั้งแต่ต้นเกมไปเหรอลูก เอาตั้งแต่ต้นเกมไปเหรอลูกเอ้ย แรงมากแรงมากเอามากินยำไหมลูกเอาไปกินยำเอามากินยำอ่ะได้ kill first blood เป็นหนึ่งตัว late game จะได้เกิดต้นเกมหรือไม่หรือไม่เออ เริ่มเลยสิคะ ก็เริ่มน่าสนุกขึ้นแล้วสิคะแล้วประเด็นคือนางแบรนด์มันรอดอีกอ่ะ โอ้โหเสียหนักมากอะเวนฝั่งนั้นอะ ก็มารอดูนะคะว่าตัวต้นตัว late game ตัวไหนจะเกิดก่อนกันนะเออ โอเค แต่ฉันยังไม่กลับหรอก โอ้โอ้คืออะไรอะ แรงมากเวน แรงมาก อะไรเนี่ย แขนอะไรเนี่ยโลก แขนอะไรอะแขนอะไรอะอ่ะเมียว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 เอออ่ะเมียวเมียวเมียวอ่ะเมียวเมียวอ่ะเมียวเมียวโอ้ยอ่ะเมียวเมียวเมียวอ่ะเมียวเมียวโอ้ยยังไม่ตายเหรอวะอ่ะเมียวเมียวเมียวรอดัก รอคลิปเข้า อุ้ยขอบคุณมากค่ะแบนอ่ะเมียวเมียวเมียวสวยงามมากโอ้ยฉัน love แบนมากขอบคุณที่สละชีวิตตัวเองนะคะเพื่อให้ฉัน เอ ดี สาวได้ kill โอ้ยเดี๋ยวอะไรนะขึ้นมานี่ อย่านะ อย่ามาเหี่ยวคิวนะคะ เออใจเย็นๆนะคะ ฉันไปช่วยไม่เออได้ไม่ได้อยู่หรอบ้างมันมีฮันนี่ฟูดอยู่ เก็บฮันนี่ฟูดแล้วเดี๋ยวฉันลงไปช่วยต่อ มาเริ่ม อุ๊ยมันพุ่งหนีไปแล้วว่ะ โอเคงั้นฉันไม่ตามนะฉันว่าน่าจะเสียเวลาเดี๋ยวฉันกลับไปซื้อของแล้วก็เดี๋ยวเข้าเลนต่อเลยแล้วกันเนาะ นี่นะ เดี๋ยวฉันว่าต้องระวังเวนอะคือตอนนี้เราก็นำแล้วแหละเออแต่ก็พยายามกดเวนให้ได้เพราะว่าเวนมันก็ late game เหมือนกันนะเนาะ อะยิงนะอะเมียวเมียวเมียว อืมไม่ตายนะฉันก็ต้องเล่นใจเย็นนะค่าหัวตอนนี้ก็ฉ่ำเหมือนกันนะคะตอนเนี้ย ถ้าไปโดนนางเวน first blood นี่คือเจ็บเหมือนกันนะอ่ะอะเมียวเมียวเมียวอะเมียวเมียวเมียว อ่ะอีกรอบไหมเออรอบไหมอ่ะอะเมียวเมียวเมียวโอ้ <laughs> ว่าแล้วว่าจะต้องมาเก็บฮันนี่ฟูดเออนี่นะ อ่ะไม่เมียวเมียวอ่ะไม่เมียวเมียวอุ้ยไม่อยากมั่นน่ะสี่ศูนย์น่ะ เดี๋ยวคือถ้าโดนมัน shutdown แล้วแบบมันจะไม่ลด มันจะคือจะเป็นเกิดเลยตอนนี้ก็คืออ่ะเล่นไม่ประมาทแล้วกันเนาะเพื่อนอุตส่าห์เลี้ยงเอดี support อุตส่าห์เลี้ยงมาแบบสดิบดีเหมือนเป็นลูกบุญธรรม ฉันจะตั้งใจเป็นเด็กดี สมกับที่ support เลี้ยงมานะคะ ตอนนี้ก็คือได้เพจฉ่ำแล้ว เอ่มระวัง มาหมด โอ้ไดอาน่ามาชิบหายละตัวใครตัวมันแล้วนะ ตัวใครตัวมันแล้วนะลูก โอ้โห แสดงว่าก็ ก็สมควรแหละ ควรจะมาแก้เลนนะ เพราะว่าเวนก็ค่อนข้างแพ้เลนสนั่นแล้วเหมือนกันนะ จากที่ดูเหี้ยมโหด โอเค เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันรอ โอ้ my god ตายไหมเนี่ย แต่ว่าฟิดเดิลขึ้นมานะ ฟิดเดิลเปิดได้นะ อ่ะ ขีดไปจานหนึ่ง อ่ะ ขีดไปจะสองไหม โอเค โอ้โห เหมือนจะโดน drive นะ แต่โดนซ้อนคืน ก็คือชิปหายสนั่นนะคะ โอเค เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ ไม่อยากเสี่ยงละ เลือดโลแล้วตอนเนี้ย โดนไหมอะแบนระวังนะ เอาชิปหายโดนจริง เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะอ่ะมีเมียวอ่ะมีเมียวอ่ะมีเมียวโอ้โห นิดเดียวอ่ะเมียวเมียวเมียวตูม ไม่โดนหรอ โอ้ยเศร้าว่ะ แล้วอีเซนน่าคือศพต่อไปไหมลูก ถ้ามาขวาง หล่อนนี่แหละจะเป็นศพต่อไปนะคะ ฉันจะต้องเอา first turret ให้ได้ อุ๊ย คาตามา โอ้โห ไดอาน่ามา มาหมด อุ๊ย ขอโทษนะ support brand เราคงต้องแยกทางกันตรงนี้ ช่วยเธอไม่ได้จริงๆ เนื่องจากมันมาหมดเลยอะ ไดอาน่ามังกร อืม นี่แน่อะโดนโดนโดน ฉันขวางให้ได้อยู่นะ อุ๊ย ยัง แรงมาก ฉันเข้าหลังนะ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เอ้ย กำลังไปอ่ะมีเมียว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 อ่ะมีโอ๊ย พลังหมด พลังหมด ต่อ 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 ไหล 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 ไหลค่ะ จะไปไหนนางเซน่า จะไปไหน นี่นะ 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 โอเค double kill ความสวยปะไปช่วยเพื่อนเอา object ต่อ แต่ว่าเพื่อนน่าจะได้แล้วแหละมั้ง object ฉันว่าดันป้อมดีกว่า เพื่อนน่าจะไหวนะ ถ้าเราได้ป้อมสองนี่คือ โอ้โห รวยช่ำ รวยสนั่นแล้วกลับบ้านไปซื้อของก่อน แต่ชิ้นแรกขึ้นเป็น Bloodthirst นะคะ ชิ้นต่อไปก็น่าจะไปขึ้นเป็นลูเนนแหละ ที่เขาแนะนำมาเนาะ อืม เออ เดี๋ยวฉันว่าแบรนด์รอดไหม เดี๋ยวขึ้นไปช่วยแบรนด์หรือเปล่า อุ๊ย แต่ว่าล่างก็จะโดนนะ ฉันว่าลงไปช่วยล่างดีกว่า อืม แต่จะทันไหมคืออีกเรื่องหนึ่งกำลังไป กำลังวิ่งไป กำลังวิ่งไป หนึ่ง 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 อุ๊ย ทำไมฉันยิงมันไม่ค่อยเข้าเลยวะ โอ้โอ้โอ้ ติด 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 ติดกำแพง อุ๊ย ฉันไม่ ไม่กล้าสู้กับดาเลียสอะ เพราะว่ามัน ฉันไม่มีตัดฮิล อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ในนี้หรือเปล่า อ่า ไม่อยู่เหรอ อ่า โอเค save ตัวเองก่อนแล้วกันเนาะ ฉันว่าได้อยู่นะ อืม โดน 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 อ่ะอ่ะเมียวเมียวเมียวตูม โอเค รถสวยมาก ยิงเป๊ะเวอร์อ่ะเมียวเมียวอ่ะเมียวเมียวโอเค ได้ละหนึ่ง ฉันได้ลูแนนแล้วว่าตอนเนี้ย เวนคือดัน จะดันบนอย่างเดียวนะ ฉันว่าฉันต้องกลับไปกันว่ะ จริงๆการปล่อยให้เวน late game มากก็ไม่ดีนะ เธอฉันไม่ได้อยู่ช่วยแล้วนะ ฉันจะไปกันบนแล้ว เดี๋ยวนางเวนคือมันจะรวยเพจ มันจะรวยจากการฟาร์มมาเด้ เวนเสียแฟด อืม ไม่เอาหรอก เคลียร์คลิปก่อน เคลียร์คลิปก่อน โอเค เก็บแฮด อ่า ได้เฮอริเคนแล้วนะคะ ชิ้นต่อมา ชิ้นต่อไปก็อาจจะ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะ อาจไม่แน่ก็อาจจะออกตัดเลือดแหละ เพราะว่าเจอเป็นเวนบวกกับดาเลียสเซนนาอะไรเงี้ย ฉันว่าขึ้นตัดเลือดชิ้นเล็กไว้ก็ดี ฉันจะไม่ยอมให้มันแตกง่ายหรอกค่ะ ป้อมบนมากันซีน ฉันไม่ยอมหรอกค่ะ เออ มามากัน กันไว้ คือตอนนี้เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนแล้วกัน อืม กินเห็ด กินเห็ด เวนนี่ก็คือดันบนอย่างเดียวเลยเนาะ โอ้ my god อุ๊ย อุ๊ย โอเค แต่อาน่าเข้าพลาดละ อืม ฉันเข้าหลังล่างต่อได้นะเนี่ย ถ้าทัน โอเค ไม่ทันนะคะ แต่ไม่เป็นไร น่าจะได้ป้อม แต่ว่าเวนคือดันบนสนั่นเลยอะ อันนี้คือเล่นปล่อยใจแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าอาจจะแบบเออรอฟาร์มรอ late game ก็ได้ละมั้ง อืม แต่ว่าเราก็เอาป้อมไปเลยเพคะ นี่ เฮ้ย แต่ว่าฉันไม่ได้หรอก มันมีโล่อยู่อะ แถมมันเกิดละสามตัว ยิงบอมไปช่วยไหวไหม โอ้ my god ฉันกำลังไป ฉันจะวิ่ง ฉันจะวิ่งไปช่วย ฉันวิ่ง มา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  อย่าทำเพื่อนฉันนะ และอีเนะอะมีเมียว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  โอเค เกิดสนั่น ตอนนี้กี่คิวละ แปดศูนย์ เชิดๆ นะคะ โอเค เดี๋ยวเก็บคลิปล่างก่อนละกัน อืม เดี๋ยวดูก่อนว่าจะซื้อชิ้นอะไรเป็นชิ้นต่อไปดีนะคะ จริงๆ ฉันก็มีชิ้นในใจอยู่นะ คือถ้าตอนเนี้ยเกมมันค่อนข้างไหลสนั่นอะไรเงี้ย อาจจะไปออก ไอ อี ไม่ก็ Collector นะคะ ฉันว่าเอา ไอ อี ดีกว่า เออ อยู่นี่ โอเค เพราะว่าเวลายิงบอมเงี้ย ก็จะได้ติดคิสนั่นไปเลยนะคะ เปลี่ยนแบบจากยิงเป็นปืนกลเป็นยิงบาซูก้าอะไรเงี้ย จะได้แบบยิงแรงช่ำๆปะเหรอ เออ ยิงบอมไปช่วยสักหน่อยละกันนะ เมียว โดนอยู่ แต่แบบโอ้เพื่อนเราไม่น่ารอด เก็บตกงาน เก็บตกงานค่ะมา เจอใครตัวแรก เอาเอาเวนก่อนดีกว่า อย่าให้มันได้ไหล อย่าให้มันได้ไหล ไปไหนล่ะอะมีเมียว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  จบ ติคิสนั่น โอ้โอ้โอ้เอาเอาเข้าเหรออะมีเมียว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 โอ้โหเข้ามาเลย เข้ามาเลยอะมีเมียวอะมีเมียวเออจบ นะจ๊ะ และเซนน่า ถ้าไม่กลับหล่อนตายนะฉันบอกไว้ก่อน ถ้ายังไม่กลับหล่อนตายนะอะมีเมียว เนี่ย เออ อุ้ยคือเกมนี้มันไหลฉ่ำเกินไปไหมตาเนี้ย <laughs> เฮ้ยสิบเอ็ดศูนย์แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำ challenge ดีกว่าว่าตานี้ฉันจะไม่สู่ขิตนะคะ จะยังเป็นไข่ต้มอยู่วันยังค่ำเนาะ จะไม่ยอมสู่ขิต จะแบบพยายามเล่นยืดตำแหน่งดีๆนะ save save ไว้ ฉันว่าตานี้ทำได้อยู่ แต่อยากได้ blue หรือจะขีดตอนนี้วะ <laughs> เพราะอยากได้ blue ถ้ามี blue นี่คือฉันจะยิง bomb แบบไม่ห่วง mana เลยนะเนี่ย โอ้โอ้นางเวนนางเวนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า กำลังทำ challenge ไข่ต้มอยู่นะคะ ใจเย็นใจเย็น อ่ะโดนนะ อ่าอุ๊ย ต้องระวังไดอาน่า ไดอาน่าก็แรงเหมือนกันถ้าถึงตัวฉัน อุ๊ยตายไหมอะอ่ะวางแท็บเข้าจริงอ่ะเมียวเมียวเมียวอ่ะเมียวเมียวอ่ะเมียวเมียวโอ้โหอ่ะยิงเวนก่อนเอาเวนก่อน โอเคอ่ะเหลือตัวสุดท้าย ยิงช่ำๆยิงช่ำๆโอเคอุ๊ยอันนี้ triple kill เลยเหรอ โอเค น่าจะจบแล้วฉันว่า เพราะว่าคือคลิปที่ดันขึ้นมาก็เป็นคลิปติด buff Baron พอดีนะคะ โอเค น่าจะจบจบจบเลยก็ได้ฉันว่า challenge ฉันจะได้ไม่ต้องแตกด้วย สิบเอ็ดศูนย์นะคะ no death คือจริงๆอ่ะตาเนี้ยมันฝั่งนู้นเขาพลาดช่วงต้นเกมหนักนะคะ คือ เอ ดี เนาะเวนกับเซน่าเข้ามาตายแล้วคือเก็บแบรนด์ไม่ได้อีก เพราะความหิว กลายเป็นเหตุสู่ความชิบหายเลยนะคะ คือพอฉันได้ First Blood เงี้ย ฉันก็ได้ไหลมายาวเรื่อยๆเลยเนาะ มันก็เลยทำให้เกิดตั้งแต่ช่วงต้นเกมนั่นเองเนาะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปเล่นปล่อยจอย Jinx นะคะ เอ ดี ถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย